อุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้าง มีพื้นที่อยู่ในอำเภอนาทวี และอำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา มีสภาพป่าและทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ประกอบด้วยจุดเด่นที่น่าสนใจสวยงาม เช่น น้ำตกจำนวนหลายแห่ง ทั้งยังเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ ฐานที่มั่นของการสู้รบกับโจรจีนคอมมิวนิสต์ ที่เป็นหลักฐานให้ศึกษาถึงสถานที่และวัตถุทางประวัติศาสตร์ของการสู้รบอันยาวนานได้ อุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้าง มีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 137,800 ไร่ หรือ 220 ตารางกิโลเมตร ได้รับการประกาศจัดตั้งเป็นอุทยานแห่งชาติเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2534 โดยมีผลบังคับใช้ในวันถัดไป เขาน้ำค้างเป็นยอดเขาสูง มีอากาศหนาวเย็นตลอดปี สมัยโบราณ คนที่เคยขึ้นไปบนยอดเขา จะเห็นมีน้ำค้างเป็นเกล็ดอยู่ตามยอดหญ้า ลักษณะเป็นใยแมงมุม แม้แต่ตอนเที่ยงวันก็มีน้ำค้างประปรายอยู่บนยอดหญ้า ซึ่งเป็นสภาพที่แปลกเป็นอย่างยิ่ง จึงเรียกขานกันว่า เขาน้ำค้าง ลักษณะภูมิประเทศประกอบด้วยเทือกเขาสลับซับซ้อนเป็นแนวยาวไปตลอดจนถึงพรมแดนประเทศมาเลเซีย ประกอบด้วยยอดเขาที่สำคัญคือ ควนสยา ควนเขาไม้ โดยมียอดเขาน้ำค้าง เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดประมาณ 648 เมตร จากระดับน้ำทะเล เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารหลายสาย เช่น คลองนาทวี คลองทับช้าง คลองทรายขาว เป็นต้น ดินจะมีลักษณะเป็นดินร่วน ดินเหนียว หรือดินเหนียวปนทราย ส่วนลักษณะหินเป็นพวกหินปูน และหินแกรนิตเป็นส่วนใหญ่ เขาน้ำค้างเป็นเสมือนเขตหวงห้าม เป็นระยะเวลากว่า 40 ปี เริ่มตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง โดยอยู่ในการยึดครองของผู้ก่อการร้ายโจรจีนคอมมิวนิสต์ เป็นบริเวณที่มีพื้นที่ภูมิประเทศ เป็นถิ่นทุรกันดารทิวเขาสลับซับซ้อนทำให้เป็นฐานปฏิบัติการใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของแถบนี้ แต่ในที่สุดจากการปฏิบัติการตามแผนยุทธการใต้ร่มเย็น โดยนำนโยบายการเมืองนำการทหาร กองทัพภาคที่ 4 และหน่วยผสมพลเรือนตำรวจทหารที่ 43 ได้นำนโยบายนี้เข้าปฏิบัติการสามารถยึดค่ายปฏิบัติการได้สำเร็จเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม ปี 2523 ทำให้โจรจีนคอมมิวนิสต์สลายตัวไปในที่สุด ค่ายพักโจรจีนคอมมิวนิสต์ หรืออุโมงค์ประวัติศาสตร์เขาน้ำค้าง หรือหมู่บ้านปิยมิตร 5 อยู่บริเวณเขาน้ำค้างหมู่ที่ 1 ตำบลคลองกวาง ห่างจากที่ทำการอุทยานประมาณ 4 กิโลเมตร ถนนเป็นทางลาดยางเดินทางสะดวก สองข้างทางเป็นป่าที่ยังสมบูรณ์ เป็นฐานที่มั่นหรือฐานปฏิบัติการใหญ่ที่สุด ของโจรจีนคอมมิวนิสต์ในแถบนี้ มีลักษณะเป็นถ้ำหรืออุโมงค์ธรรมชาติที่ใหญ่
ไม่เกิน
และมีความวิจิตรพิสดารของธรรมชาติ
สะดวก
เป็นแหล่งสะสมอาวุธยุทโธปกรณ์ และเสบียงอาหารที่สำคัญ และทางทิศตะวันออกของอุโมงค์มีน้ำตกพลุชิงที่สวยงามด้วย ด้านหน้าก่อนเดินเข้าไปชมภายในอุโมงค์จะมีนิทรรศการแสดงประวัติความเป็นมา ข้อมูลและภาพถ่ายให้ได้ชม
คืออุโมงค์นี้
บริเวณอุโมงค์ในอดีต เป็นหมู่บ้านคอมมิวนิสต์ หลังจากการสู้รบกับฝ่ายรัฐบาลเกือบ 40 ปี พรรคคอมมิวนิสต์ได้ประกาศยุติการสู้เข้าร่วมเป็นผู้พัฒนาชาติไทย
ทางส่ง ใส่
เมื่อปีพุทธศักราช 2530 อุโมงค์นี้เป็นอุโมงค์ดินเหนียวมีขนาดใหญ่และยาวที่สุดในประเทศไทย ขุดด้วยกำลังคนใช้เวลาประมาณ 2 ปี ภายในแบ่งเป็น 3 ช่องทาง ลึก 3 ชั้น มีช่องทางเข้าออก 16 ช่อง มีบันไดเชื่อมระหว่างชั้น ความยาวคดเคี้ยวขึ้นลงภายในอุโมงค์ยาว 1 กิโลเมตร ภายในอุโมงค์แบ่งเป็นห้องๆ เช่น ห้องประชุม ห้องพยาบาล ห้องวิทยุ ห้องครัว สนามซ้อมยิงปืน เป็นต้น และยังมียาสมุนไพรจำหน่าย เสียค่าเข้าชมคนละ 20 บาท สถานที่ติดต่อและการเดินทาง อุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้าง สำนักงานป่าไม้จังหวัดสงขลา อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา การเดินทางโดยรถยนต์สามารถเข้าถึงที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างได้ 2 เส้นทาง จากอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา ตามทางหลวงจังหวัดหมายเลข 4113 นาทวีบ้านประกอบ ถึงบ้านสะท้อนจะมีทางแยกขวาตามเส้นทางบ้านสะท้อนสะเดาไปอีก 19 กิโลเมตร ถึงที่ทำการอุทยานแห่งชาติรวมระยะทาง 27 กิโลเมตร จากอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาไปตามทางหลวงจังหวัดหมายเลข 4243 ผ่านบ้านม่วง ตำบลสำนักแต้ว บ้านก่อหมี ถึงอุทยานแห่งชาติระยะทาง 27 กิโลเมตร เส้นทางด้านนี้ต้องขึ้นเขาบางช่วง
คือกว่าจะเซาะเป็นอุโมงค์ ในเขาได้ ต้องใช้เวลาแบบ นานมาก อันนี้เป็นห้องธุรการ ฝึกยิงปืน แม้กระทั่งการยิงปืนก็ต้อง เก็บเสียงครับต้องยิงข้างใน แต่ละจุดก็จะมีเรียกว่ามีทางขึ้นเหมือนกับรูหนูรูแย้ที่เป็นทางฉุกเฉินออกทางออกฉุกเฉินด้วย ก็แต่ละจุดก็จะมีตัวนี้เป็นเทเลแกรมก็เป็นพวกส่งแฟกซ์ส่งตัวเลข
หน้าตาจีนเลย หน้าตาโอ้ลูกยังจีนเลย
โอ้โห อันนี้ทางขึ้นไปห้อง ชมห้องผู้นำ
ได้ เลยไปทางโน้นก็ได้ขึ้นลงก็ได้ไปได้ไม่เป็นไรพี่เดิน
อันนี้ออกไหมพี่ออกข้างบนเนี่ยที่เรา
ออกได้ ได้ เดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวไปรอตรงนี้ดีกว่าอยู่ก่อนเออไปนะ ขึ้นมาเลยค่ะ
อันนี้ทางลงแล้วนะครับ
มันร้อนมากเลย
โอ้โห จุดนี้ค่อนข้างจะชันมาก
นี่เป็นตรงทางลงเหรอ
ทุกคน
เออใช่
ชันมากครับนี่ คือ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวว่าฐานนี้น่าจะใช้เวลาในการสร้าง คือขั้นต่ำน่าจะเป็นถึง2 ปี เพราะว่าก่อนจะขุด ชันมากนะครับอันนี้คือ เขาก็จะขุดลงไปตามเขา ซึ่งก็จะไปออกที่ ด้านล่าง มองขึ้นไปนะครับ ความชันน่าจะอยู่ที่ประมาณ น่าจะประมาณ 45 50 ถึง 60 ประมาณนี้ ตอนนี้เรามาจะใกล้ทางออกแล้ว ในสุดเราก็ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้ว เป็นความพยายามมากนะครับในการที่จะ
ยกมือขึ้นครับยกมือขึ้นครับ
เราก็ถึงที่แบบ ชันลงมาตามสันเขานะฮะ
มันน่าจะเจาะอยู่หลายปีอยู่นะแบบนี้
ผมสันนิษฐานว่าคือไม่ต่ำกว่า2 ปีเราจะ ผ่าน เพราะว่าปีแรกจะมาบุกเบิกวางแผนผัง ก็จะขุดอะไรเสร็จเนี่ยต้องใช้เวลา